อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับก็มาตอบคำถาม จากท่านท่านหนึ่งนะครับเข้ามาถามผ่านเว็บบอร์ดของสถาบันYellowการบัญชีนะครับ ก็เข้ามาถามในเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณจุดคุ้มทุนนะครับ บอกว่าถ้าในกรณีที่เราจะหาราคาขายต่อหน่วย ในธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์เช่น มีหนังสือพิมพ์มีนิตยสารนะฮะก็คือธุรกิจของคุณนั้นนะมีผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์แล้วก็มีราคาหลากหลายด้วยนะฮะตั้งแต่10 บาทจนถึง200 บาท นะฮะ ผมจะหาราคาขายต่อหน่วยได้ยังไงครับ คือคุณถามเรื่องจุดคุ้มทุนเนี่ยผมเดาได้ว่าคุณอยากจะทราบว่า จะขายกี่หน่วยจะขายกี่บาทถึงจะคุ้มทุนแต่คราวนี้คุณไปถามเรื่องจะกำหนดราคาขายอย่างไร มันคนละเรื่องกันนะฮะคือเรื่องที่คุณถามเนี่ยคือจุดคุ้มทุน กับการกำหนดราคาขาย ซึ่งหลักการนั้นต่างกันการคำนวณจุดคุ้มทุนก็คือ ขายกี่หน่วย หรือกี่บาท เพื่อให้มีรายได้เท่ากับค่าใช้จ่ายคือถ้าเกิดขายเกินกว่าจุดคุ้มทุนก็คือมีกำไรแล้วนั่นเองนะฮะอันนี้คือหลักของการคำนวณจุดคุ้มทุน แต่ถ้าเกิดคุณมาเรื่องการกำหนดราคาขายเนี่ยมันก็จะต้องไปเรียนในเรื่องของการกำหนดราคาขายในบัญชีเพื่อการจัดการนะครับว่าจะกำหนดราคาขายอย่างไรเพื่อให้ได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ไปนะฮะแต่ผมเข้าใจว่าคุณน่าจะ ต้องการหาจุดคุ้มทุนมากกว่าแต่คุณไปถามเรื่องราคาขายนะฮะโดยปกติแล้วราคาขายเราจะกำหนดขึ้นเองนะฮะว่าจะกำหนดราคาขายที่เท่าไหร่นะฮะเพื่อให้เราสามารถขายได้ในท้องตลาดแล้วก็ขายแล้วมีกำไรที่คุณต้องการนะฮะ คราวนี้ผมจะคิดว่าคุณน่าจะถามเรื่องการคำนวณจุดคุ้มทุนมากกว่านะฮะ ว่าจะขายกี่หน่วยขายกี่บาท คราวนี้ผมจะเดาใจคุณเลยนะฮะคุณต้องการถามจุดคุ้มทุนแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนั้นมันมีหลายราคาคุณกำลังจะถามผมว่าแล้วเมื่อมันมีหลายราคาเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าไอ้แต่ละผลิตภัณฑ์ที่มีนำออกขายเช่น นิตยสารหรือหนังสือพิมพ์เนี่ย จะรู้ได้ไงว่าจะต้องขายให้ได้กี่หน่วยหรือขายได้กี่บาทเพื่อให้ได้จุดคุ้มทุนนะฮะผมจะตอบตามประเด็นนี้นะผมเดาว่าคุณน่าจะถามตรงนี้มากกว่าเพราะว่าผมคิดว่าคุณคงไม่อยากจะถามผมหรอกเรื่องการกำหนดราคาขายว่าจะขายกี่บาท ดังนั้นคุณก็ต้องเข้าใจหลักการคำนวณจุดคุ้มทุนก่อน หลักในการคำนวณจุดคุ้มทุนโดยทั่วๆไปที่เรามักจะเจอกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอา ต้นทุน คงที่ตั้งไว้นะฮะแล้วก็หารด้วย กำไร ส่วนเกิน ต่อหน่วย กรณีนี้ก็คือต้องการหาว่า จะ ขายกี่หน่วยถึงให้ได้จุดคุ้มทุน อันนี้สูตรในการคำนวณเป็นหน่วยนะฮะกี่หน่วย เดี๋ยวเรามาดูหลักการตรงนี้กันก่อนนะฮะ เวลาที่เราทำงบกำไรขาดทุนสำหรับการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนเนี่ยเราจะทำงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปรหรือต้นทุนตรงนะฮะโดยเราจะนำขายตั้ง หักด้วย ต้นทุน ผันแปร หักกันออกมาแล้วก็จะได้กำไรส่วนเกิน พอได้กำไรส่วนเกินแล้วก็จะหักด้วย ต้นทุน คงที่ แล้วก็จะกลายเป็นกำไร แต่เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีหลายผลิตภัณฑ์มีหลายราคาเนี่ยนะฮะ แต่ว่าต้นทุนคงที่มันใช้ร่วมกันดังนั้นเราจะคำนวณแบบยอดรวมไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องมาหากำไรส่วนเกินแบบถัวเฉลี่ยขึ้นมานะครับสำหรับมีผลิตภัณฑ์และมีราคาหลายราคานั่นเองนะครับ เนื่องจากมันใช้ต้นทุนคงที่ร่วมกันแต่ต้นทุนผันแปรนั้นมันของใครของมันอยู่แล้วนะฮะของกของคของคสุดแล้วก็รวมกันเป็นต้นทุนผันแปรทั้งสิ้นนะ ในขณะที่กขคนั้นรวมกันเนี่ยนะฮะมันใช้ต้นทุนคงที่ร่วมกันนะฮะ อันนี้ก็คือหลักการพื้นฐานก่อนนะครับที่เราจำเป็นต้องมาคำนวณกำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยกันก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ในกิจการนั้นใช้ต้นทุนที่ร่วมกันเช่นอาจจะใช้พนักงาน คนเดียวกันนะฮะหรืออาจจะใช้เครื่องจักรชิ้นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันมีการใช้ต้นทุนร่วมกันซึ่งเป็นต้นทุนที่เนี่ย เราก็เลยจะต้องมาคำนวณ ดังต่อไปนี้นะครับเวลามีผลิตภัณฑ์ หลายผลิตภัณฑ์และมีหลายราคา วิธีการก็คือว่า คุณเนี่ยจะต้องรู้วิธีการคำนวณกำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยสำหรับกรณีที่กิจการมีหลายผลิตภัณฑ์นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะตั้งโจทย์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็แสดงการคำนวณให้ดูนะครับว่าเราจะหาจุดคุ้มทุนกันอย่างไรในหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เรา มีนำออกขายกับผู้บริโภคนะครับ โจทย์นะครับก็คือผมจะสมมุติว่ามีผลิตภัณฑ์แค่เพียง2ผลิตภัณฑ์เท่านั้นนะครับ2ผลิตภัณฑ์ก็คือ มีก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ขอนะครับ ผลิตภัณฑ์กเนี่ยนะครับ มีกำไรส่วนเกิน ต่อหน่วย เท่ากับ 5 บาท ส่วนผลิตภัณฑ์ขอนั้นมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเท่ากับ30 บาท กำไรส่วนเกินต่อหน่วยก็ เราต้องคำนวณกันมาเองนะฮะซึ่งกำไรส่วนเกินต่อหน่วยก็คือการนำขายต่อหน่วยหักด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วยซึ่งขายต่อหน่วยนั้นคุณจะต้องคำนวณเองว่าคุณจะกำหนดราคาขายผลิตภัณฑ์นั้นในราคาเท่าไหร่นะฮะเป็นราคาต่อหน่วย แล้วคุณก็จะต้องหักด้วยต้นทุนผันแปร ต่อหน่วย ต้นทุนผันแปรต่อหน่วยนั้นมันก็ได้จากการที่คุณเนี่ยคำนวณขึ้นมาจริงๆเนี่ยแหละว่า มันมีต้นทุนผันแปรอะไรบ้างนะฮะแล้วก็คำนวณมาเป็นต้นทุนต่อหน่วยสำหรับผันแปรเอามาหักกบลบกันก็จะได้กลายเป็นกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะครับนี่คือหลักในการหากำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะฮะซึ่งคุณจะต้องหาเอง โจทย์บอกมาอย่างนี้นะครับต่อไปโจทย์ก็บอกมาอีกว่า จากสัดส่วนการขายผลิตภัณฑ์2ผลิตภัณฑ์นี้นะครับมีสัดส่วนดังต่อไปนี้กแล้วก็ขอนะครับ สัดส่วน ยอดขาย อันนี้ก็อาจจะดูจากข้อมูลในอดีตนะครับที่กิจการนั้นเคยขายผลิตภัณฑ์กผลิตภัณฑ์ขอนั้น โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยโดยทั่วๆไปนะครับมักจะขายได้เท่านั้นเท่านี้นะฮะก็เอามาเป็นข้อมูลสำหรับคำนวณจุดคุ้มทุนนะฮะ เราก็ดูจากข้อมูลในอดีตเช่นสัดส่วนการขายของผลิตภัณฑ์กนะครับเท่ากับ 5,000 ฉบับ สมมติว่านี้เป็นหนังสือพิมพ์ก็ได้นะฮะ ส่วนสัดส่วนยอดขายของ นิตยสารนะครับ ก็แค่เพียง 1,000 เล่ม สมมุติว่าคนละหน่วยกันแล้วกันนะฮะ อันนี้คือข้อมูล ตรงนี้ก็ ไปดูข้อมูลในอดีตนะฮะว่าเป็นอย่างไร สุดท้ายก็จะมีต้นทุน คงที่ร่วมกัน คือต้นทุนที่ต้องใช้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับต้นทุนที่ใช้ร่วมกันเนี่ยสมมุติว่าใช้ทั้งสิ้นก็คือ 300,000 บาท นี่คือโจทย์ ที่เราจะต้องมีข้อมูลดิบตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็มาคำนวณจุดคุ้มทุนกัน คราวนี้วิธีการก็คือเราจะต้องหากำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยนะครับ วิธีการหานะครับก็ทำดังนี้นะครับ ตั้งผลิตภัณฑ์ก และผลิตภัณฑ์ขอนะครับ โดยทั้งผลิตภัณฑ์กและผลิตภัณฑ์ขอเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมีหัวข้อดังต่อไปนี้ก็คือ กำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะครับ เป็นหัวข้อของมันแล้วก็ สัดส่วน สุดท้ายก็จะได้มาเป็น ยอดที่เราต้องการนะฮะตรงนี้นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์กนะครับมีกำไรส่วนเกินต่อหน่วยเท่ากับ5บาทก็ใส่5บาท ผลิตภัณฑ์ขอ30บาท สัดส่วนนะฮะนี่ฮะสัดส่วน 5,000 กับ 1,000 นะฮะผมตัดศูนย์ออก3ตัวเลยนะฮะเพื่อเห็นตัวเลขง่ายๆเลยก็คือ5ต่อ1เนี่ยนะ5กับ1สัดส่วนก5ขอ1แล้วเราเอามันมาคูณกันครับเอากำไรส่วนเกินต่อหน่วยคูณด้วยสัดส่วนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวเลขที่เราต้องการนะครับ ก็จะได้เท่ากับ5คูณ5คือ25ต่อไปนะครับ30คูณ1ได้กับ30แล้วเอามันมารวมกันนะครับก็คือ55เราจะเอาตัวเลขนี้แหละครับ ไปคำนวณเป็นกำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยต่อหน่วยนะครับ เอา55ตัวนี้นะครับตั้ง แล้วก็หารด้วย ตัวเลขนี้ฮะเอามารวมกัน เนี่ยนะครับ สัดส่วนเนี่ยนะฮะ5บวก1เป็น6 ก็กลายเป็นว่าเอา55หารด้วย6นั่นเอง55หารด้วย6นะครับก็จะได้กับ 9.17 ไอตัวนี้แหละครับคือตัวที่เราจะเอามาใช้ในการคำนวณ จุดคุ้มทุนในแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับของกและขนะครับตัวนี้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะทราบจุดคุ้มทุนก็ คำนวณดังนี้เลยครับ ก็คือ เราคงจำกันได้นะครับที่ผมเคยบอกว่าเวลาคำนวณจุดคุ้มทุนนั้นจะต้องตั้งที่ต้นทุนคงที่โจทย์บอกมาแล้วนะครับเท่ากับ 300,000 ก็ตั้งที่ 300,000 นะครับ แล้วหารด้วยตัวเลขนี้ครับ กำไรส่วนเกินถัวเฉลี่ยเนี่ยนะครับ 9.17 จะได้ออกมานะครับเท่ากับ 32,715.38 หน่วย หมายความว่าในกิจการของคุณนั้นจะต้องขายสินค้าทั้งกและขอรวมกันเนี่ยนะครับคือ 32,715.38 หน่วยแต่คราวนี้มันออกมาเป็นตัวเลขรวมของผลิตภัณฑ์ในกิจการนะครับถ้าเกิดเราต้องการแยกมาว่าผลิตภัณฑ์ก ที่ขาย ตัวหนังสือเนี่ยฮะและอีกอันหนึ่งก็คือนิตยสารเนี่ยมันจะต้องขายได้เท่ากับเท่าไหร่เราจำเป็นจะต้องมาคำนวณอีกนิดหนึ่งนะครับวิธีการก็คือว่า ก็แบ่งออกมานะครับผลิตภัณฑ์กและผลิตภัณฑ์ขนะครับ เราก็ เอาตัวเลขนี้ครับตั้งไว้เลยเฉลี่ยมาเลย 32,715.38 32715.38 ตั้งไว้นะครับ แล้วก็คูณสัดส่วนของมัน เช่น ผลิตภัณฑ์ก คือ5คูณ5ผลิตภัณฑ์ขคือ1คูณด้วย1ทั้งหมดก็คือ6นะฮะสัดส่วนรวมคือ6ดังนั้นหารด้วย6ก็จะทราบแล้วครับว่าเราจะต้อง ขายผลิตภัณฑ์กและผลิตภัณฑ์ขให้ได้เท่าไหร่นะครับถึงจะได้จุดคุ้มทุนนะครับ คำนวณออกมานะครับกจะต้องขายได้กับ 27,262.82 หน่วยนะครับอันนี้เป็นหน่วยเป็นชิ้นเป็นเล่มนะฮะหรืออันนี้ก็คือเป็นฉบับนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนิตยสารก็คูณกันนะครับก็จะได้กับ 5,452.56 หน่วยนะครับก็คือ 5,000 กว่าเล่มนั่นเองนะฮะอาจจะปัดเศษออกไปนะฮะก็โดยคร่าวๆประมาณนี้ฮะคือต้องขายผลิตภัณฑ์กให้ได้ประมาณ 27,262 ฉบับ แล้วก็นิตยสารก็ประมาณ 5,452 เล่มนั่นเองครับนี่ก็คือการคำนวณจุดคุ้มทุนในกรณีที่กิจการนั้นมีผลิตภัณฑ์หลายชนิดซึ่งในแต่ละชนิดนั้นราคาต่างกันแต่ว่าเวลาผลิตนั้นมักจะใช้ต้นทุนคงที่ร่วมกัน